เดี๋ยวตามผมมาไปดูสวนกล้วยต้องเข้าไปลุยตัดกันหน่อยละมันเริ่มสูงขึ้นเยอะอ่ะ
เครื่องมือคู่ใจช่างทุกคน Worcraft แข็งแรงทนทานไร้กังวล
มาลุยเลย
เดียวไม่ว่าจะ
เวลาใช้เวลาใช้งานเครื่องตัดหญ้าที่เป็นไร้สายนะครับผมก็ใช้เครื่องตัดหญ้าที่เป็นเครื่องเครื่องน้ำมันมาเราก็รู้สึกว่าอย่างแรกเลยก็คือว่าเสียงมันเงียบแล้วเรารู้สึกมันไม่หนวกหูเรื่องของมลภาวะรอบตัวเราอะไม่ต้องมีควันถ้อยเสียมีกลิ่นน้ำมันต่างๆพวกนั้นตัดได้สบายน้ำหนักก็ประมาณหกกิโลซึ่งก็ใกล้เคียงกับเครื่องน้ำมันนะครับแต่พอมีสายสะพายปุ๊บเนี่ยเราก็รู้สึกว่าแบบมันก็ทำงานได้สะดวกนะฮะแล้วก็ไม่รู้สึกว่ามันหนักผมคิดว่ากำลังเนี่ยไม่ไม่ได้ต่างอะไรกับน้ำมันเครื่องน้ำมันอาจจะมีเสียงทำให้เรารู้สึกว่ามันแรงแต่ว่าอันนี้มันด้วยมอเตอร์มันเป็นระบบ soft start ด้วยนะครับมันก็เลยทำให้มีความรู้สึกว่าอาจจะแรงสู้เครื่องน้ำมันไม่ได้แต่จริงๆความเร็วรอบของตัวเครื่องตัดหญ้ามันก็อยู่ที่ประมาณ หกพันเจ็ดร้อย รอบต่อนาทีเวลาการทำงานเวลาการใช้งานคนตัดจะรู้สึกว่าเออมันมันตัดได้ดีนะมันก็สามารถที่จะไม่ว่าจะหญ้าหนาแค่ไหนก็สามารถตัดได้สบายด้วยใช้แบตเตอรี่เนี่ยผมคิดว่าใช้งานตอนหนึ่งครั้งเนี่ยเวลาเราชาร์จเต็มแบตสี่แอมป์เนี่ยเราก็ตัดได้ประมาณสักสี่สิบนาทีถ้าเราต้องการจะตัดได้นานกว่านั้นเราก็ขยับแอมป์ขึ้นนะครับก็เป็นหกแอมป์หรือแปดแอมป์ก็สามารถตัดได้เป็นชั่วโมงขึ้นอยู่กับลักษณะหน้างานว่าใช้งานระยะยาวไหมก็เลือกใช้แบตเตอรี่ให้เหมาะสมกับผู้ใช้งานนะครับผมคิดว่ามันก็จะตอบโจทย์แล้วก็ใช้งานได้อย่างราบรื่นเครื่องตัดหญ้า Worcraft เป็นรุ่นขายดีของเราเลยนะครับรุ่นสี่สิบโวลต์แบตเตอรี่สองก้อนดีไซน์สวยงามนะครับมีตัววัดแบตเตอรี่อยู่ระดับไหนนะครับแล้วก็มีสวิตช์เปิดปิดที่ที่มือจับปรับตัวคันเร่งมีลูกกระต่ายกับเต่านะครับบอก speed นะครับเต่าก็ speed อยู่ที่ประมาณ สามพัน รอบระดับกลางก็อยู่ที่ประมาณ ห้าพัน รอบระดับสูงสุดอยู่ที่ประมาณเกือบเกือบ เจ็ดพัน รอบข้อดีของเครื่องนี้ก็คือการปรับรอบอัตโนมัตินะครับเวลาเราใช้งานหญ้าไม่สูงหญ้าที่แบบเตี้ยๆเราไม่จำเป็นต้องปรับ speed สูงเราอาจจะปรับแค่ speed เต่าก่อนนะครับแต่พอเราไปเจอพื้นที่ที่มันเป็นหญ้าสูงเราไม่จำเป็นที่ต้องมาปรับ speed ตรงนี้รอบมันปรับให้เองอัตโนมัติคือเราก็แค่กดคันเร่งอย่างเดียวนะครับกดสุดเลยกดสุดอย่างเดียวเลยแล้วก็ตัวเครื่องเนี่ยมันคิดได้เองว่าความเร็วรอบพอไหมกับหน้างานนี้ถ้ามันรู้สึกว่ามันหนืดมันก็ปรับความเร็วรอบให้สูงขึ้นคนทำงานก็จะสบายเรารู้สึกว่าทำงานให้ smooth ขึ้นราบรื่นก็เดี๋ยวผมหายเหนื่อยแล้วต้องไปตัดต่อครับยังมีพื้นที่ตรงนู้นอีกนิดหน่อยนะครับที่จะต้องตัดให้เรียบร้อยขอตัวไปตัดก่อนนะครับ
Worcraft เครื่องมือคู่ใจช่างไทยทุกคน
Worcraft เครื่องมือคู่ใจช่างไทยทุกคน